สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับพากินพาแอ่วเนาะจ้า มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบึงบัว หนองบัวเนาะจ้าเนาะ บึงบัวหรือว่าหนองบัว มารับชมธรรมชาติ ผักบุ้งพี่น้อง ยอดกำลังงามๆ เป็นตามีปลาหลายเนาะจ้ะเนาะ เป็นตามีปลามีหอย ผักบุ้งนา ผักบุ้งธรรมชาติมันก็ยอดจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ฮอยเขาเจ้าเก็บไปกินอยู่เนี่ย ฮอยเขาเจ้าเก็บ ปลาบ่อน พาพี่น้องมาชมบรรยากาศบึงบัวหนองบัวเนาะพี่น้อง บรรยากาศลมเย็นๆ เห็นผักบุ้งกะคิดอยากกินตำบักหุ่ง ผักบุ้งหนอง เห็นดอกบัวบ่พี่น้อง หมู่ดอกกะดอก อันนี้ก็สิเป็นหน่วยมันเนาะจ้ะเนาะ กำลังสิหน่วย กินได้ ฝักบัว เม็ดบัวเนาะพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนก็อาจสิเคยกิน เสียงนกฮ้อง สะออนเสียงนกฮ้อง นก สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ